สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น Harley Davidson Street Glide Special รถปี 2018 ค่ะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอก SPEC 5HD นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 107 Cubic 1745 CC ค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะ ก็จะอยู่ที่ 21,700 ไมล์ค่ะ ท่อลั่นมากค่ะลูกค้า เพราะว่าคันนี้เป็นท่อ full ค่ะสำหรับ Harley Davidson Street Glide Special รถปี 2018 คันนี้นะคะ ตัวรถค่ะเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ลูกค้าเป็นตัวรถดำเครื่องดำจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็น SPEC 5HD ค่ะ เป็นรถที่ผลิตอเมริกานำเข้าไทยโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะ ก็จะติดไว้เหมือนเดิมเลยค่ะว่า Import by Harley Davidson Thailand นะคะ เครื่อง 107 ค่ะ 107 Cubic 1745 cc นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่แบบเป็น touch screen หมดแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็ตัวประกอบนอกนะคะ จะมีช่องลมค่ะ ที่สามารถเปิดใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าถ้าตัวประกอบไทยจะเปิดปิดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็น option ที่ตัวประกอบนอกได้มาเนาะแล้วก็รถเวลาประกอบนอกก็จะราคาแพงกว่าตัวประกอบไทยค่ะ เพราะว่าภาษีนำเข้าแพงกว่านะคะ ตัวรถเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ สีดำเงานะคะแล้วก็จะมีเพจ Harley Davidson ติดอยู่ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะสำหรับของแต่งคันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นท่อค่ะ เป็นท่อ Rinehart Fullsystem นะคะ คันนี้เป็นท่อ full ค่ะ เสียงก็จะลั่นๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้แคมด้วยค่ะ แคมเป็น S&S นะคะ กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ แล้วก็ชุดท้ายค่ะ ชุดท้ายพร้อมไฟเลี้ยว CVO นะคะ ลูกค้าสวยงามเลย นี่ค่ะ ท่อ Rinehart นานๆจะเห็นนะคะ เพราะว่าเสียงลั่นมากเลยค่ะคันนี้ Footboard เป็นของ HD นะคะ คันเบรก คันเกียร์ก้านเกียร์ ทุกอย่าง HD ทั้งหมดนะคะ แคชบาร์หน้านะคะ แคชบาร์กระเป๋าของ HD นะคะ ลูกค้า ตัวแฮนด์สูง 14 นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ กระจกก็เป็นกระจกของ HD ค่ะ ฝาถังน้ำมัน HD นะคะ ไปกันต่อค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าค่ะเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟหน้า LED HD นะคะ เป็นไฟหน้าแบบตัวใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมาก ค่าชิลเป็นของ a l e n e s นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บอกได้เลยว่า Touring M8 มาแรงแบบสุดๆนะคะ ลูกค้าช้าไม่ได้นะคะ การ์ด oil cooler เป็นของ HD เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ยางค่ะ คันนี้เป็นยาง Dunlop Harley Davidson ปี 2021 นะคะ นี่ค่ะ สัปดาห์ที่ 14 ของปี 21 นะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยค่ะ แล้วก็ไฟตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว LED ด้วยนะคะ นี่ค่ะ Footboard นะคะ คันเกียร์ ก้านเกียร์ HD ทั้งหมดนะคะ รถปี 18 ค่ะ เลขเกียร์ 18 นะคะ ฝาเดอร์บี้เป็นฝาเดอร์บี้แต่งของ HD เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามค่ะลูกค้า หล่อเลยคันนี้นะคะ stage 2มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ สำหรับราคาค่าตัวของน้อง Street Glide Special คันนี้นะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินหรือว่าด่วนโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ